สวัสดีจ้าป้าหลานชวนชิมจ้ะ
สวัสดีครับ
ป้าน้อยก็เหินห่างไปนานเลยเนาะ
อ่ะ
เออเดี๋ยวสุขภาพก็ <laughs> เจ็บๆป่วยๆอยู่เรื่อยวันนี้ป้าน้อยจะชวนมา
เป็นเพื่อนกับหมออะ
ซุปมะเขือ
ซุปเปอร์เขือ
ตำซุปใส่ หอยจุ๊บ กับหอยแครง
อ่า อ่าซุปเปอร์เขือ
เดี๋ยวป้าน้อยทำก่อนเนาะอันนี้ป้าน้อยคั่วพริกคั่วหอมคั่วกระเทียมเออ
นี่ นี่หอยแครง นี่ตัวสวย นี่คือ หอยจุ๊บแกะแล้ว ตัวใหญ่ๆ ไปอ้าว
อันนี้ป้าน้อยคั่วหอมคั่วกระเทียมคั่วพริกแล้วเนาะ ป้าน้อยชอบกินเครื่องเยอะๆป้าน้อยจะใส่โคกแล้วอ่ะ ใส่โคก อันนี้ก็ป้าน้อยจะแกะปลาทูแล้วนี่ปลาทูป้าน้อยใส่ว่าจะใส่ตั้งตัวนึงถ้าใส่สองตัวมันจะเยอะไปมะเขือแค่เจ็ดแปดลูก <laughs> นึกอยากกินซุปมะเขือ
ใส่ไปเถอะเยอะๆอร่อย ใส่ไปให้หมดเลย วันนี้มีแขกพิเศษมาบ้านจ้ะ น้องสาว
รับมาจากบุรีรัมย์
อ่าไปรับ บุรีรัมย์
เพราะว่า บุรีรัมย์ ไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรกินแล้วต้องมาอยู่นครสวรรค์ละ นี่
อยู่บุรีอยู่บุรีรัมย์ขุดหอยมั่งขุดปวกมั่งกินหมดไม่เหลือ
ได้ใช่
ชอบใจ
ใช่
เขาบอกกินเขาบอกกินปวกกิน <laughs> ชอบใจพูดเล่นแย่น้อง
ไม่เคยเจอเคยเจอกินปวก อ่ะวางนี่ให้ป้าอ่ะ
วางไว้นั่นแหละ
หอมสวย
ซุปมะเขือนะครับวันนี้กะ ส้มตำปูปลาร้า หอยแครงกะหอยจุ๊บนะครับ
เดี๋ยวป้าน้อยซุปมะเขือกัน
อ่า
แล้วหอยแครงแกะยังไงนะกวาง
นะยังไม่ต้องแกะก็ได้
เดี๋ยวรอตำส้มเสร็จก่อนค่อยแกะหอยแครง ไม่ได้ทำคลิปนานแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าน้อยก็เขาสั่งพริกมาแล้วเดี๋ยวตำน้ำพริกเผาปลาย่างผัด ส่งเขาอีกป้าน้อยอ่ะ ป้าน้อยร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงไง ตำน้ำพริกปลาย่างผัดส่งเขา เขาสั่งมาแล้วสั่งมาหลายวันแล้วแต่ป้าน้อยไม่ไม่มีแรงทำ พรุ่งนี้ต้องทำแล้ว ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้นะน้ำพริกปลาย่างผัดน้ำพริกแมงดาผัด น้ำพริกหมูผัด น้ำพริกเผาหมูผัดอะ มีทุกอย่าง ในช่องป้าหลานชวนชิมนะจ๊ะ เบอร์โทรอยู่ข้างล่างเลยจ้ะ
อืม
ดูเลย
ดูได้เลยจ้ะ
โทรสั่งได้เลยจ้ะ ถ้าเอาเป็นโลก็โลละสามร้อยห้าสิบ น้ำพริก น้ำพริกเผาปลาผัดน้ำพริกเผาปลาผัดปลาย่างผัด
ไม่ได้พ่นมันก่อนนะ
เพราะตอนนี้อะไรมันก็แพงเนาะ อืม
ใส่ไป บับ
ใส่มะเขือแล้วตอนเนี้ย เขือ ตอนนี้ก็
มะเขือนะครับใส่มะเขือเข้าไป
เอาช้อนคันยาวๆให้ป้าสักคันดิปะ
ฟังช้อนให้ฟัง
คันยาวบะหมี่
มีไหมไม่ได้เอาที่บ้านมาช้อนสั้นก็ได้
บะหมี่ ช้อนสั้นกับมด
ไปเที่ยวกลับมาก็อะไรนะแล้ววันนี้ไม่ได้เก็บอะไรมาแล้วนะว่าเออมา
อ่ะจะตักยังไงอ่ะ
โอเค มาเข้ามาเลย
จะตักยังไงจะตักปลาร้า
ช้อนมา ช้อนมาใหม่ตักปลาร้า
ไม่มีเลยช้อน
หืม
ไม่มีเลย
ไปล้างมาคันดิ เดี๋ยวลมเดี๋ยวกูจะออกไปนั่งล้างแล้วมันร้อน
ทำคลิป
อืมไปเลย
กำลังถ่ายคลิปอยู่
ได้ไปดิ
พี่ไปนั่งทางโน้นเลย เอาคอยป้าน้อยก่อนนะป้าน้อยก็ <laughs> รอช้อนตักปลาร้า
เอามะนาวมาป่ะ
แกเก็บผักอะไรมามั่งนะพี่อื่น
เออมาดูมาอย่าง ตรงนี้เราเก็บมา มะม่วงเอาไหม
มะม่วงยังอยู่ในตู้เย็นอยู่เลย
อะไร หืม
เอามาก็มะม่วง ค่ะเก็บนี้ อย่างละเป็นที่สามเมื่อวานนี้ต้นมาละเดี๋ยวเหลือต้น
อะไร
ต้น
หาได้จ้ะ
ใหญ่
มะนาว
อยู่ในตะกร้าอันนั้นอ่ะหยิบออกมาเลยจ้าตะกร้ามะเขือเทศอ่ะ
ใส่ชูรสลงไปเลยนะคะใส่น้ำปลาร้าแล้วใส่ชูรส
มา เทให้เยอะๆนะครับ
อันนี้หอมกับผักชีไปเรื่อย
เอาอยู่นี่แล้วมะเขือเทศอ่ะ
ผงนัวผงนัว แซ่บหลายใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่ผักเยอะๆ
รู้จักลูกชายกูด้วยนะลูกชายคนนั้น ลูกชายคนนอน นอนเล็กครับ
ตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลย
นี่
เดี๋ยวกินข้าวด้วยกันพี่อื่น
ตัวใหญ่ขึ้น
นอนหงายท้องไปแล้วนะครับน้องแมว
นานแล้วไม่ได้ทำคลิปเดี๋ยวทำสักหน่อยก่อนนั่นน่ะทำป้าน้อยก็ไหวมั่งไม่ไหวมั่งนะปล่อยให้หลานกับพ่อเขาน่ะ ลงไปกลางอยู่กลางแม่น้ำกันไปหาปลาไปลงตุ้ม
เออก็ดีอ่ะ
ป้าน้อยมัวแต่ไปโน่นไปน้ำตกของลานกับพี่สาว อยู่ทั้งนี้พากันเรือคว่ำเครื่องจม แล้วก็ตุ้มหายหมดเลยตุ้มไปกับน้ำหมดเลยน้ำมันแรง หมดเลยตอนนี้ไม่มีเรือออกหาแล้วเนี่ย
เกลี้ยงเลยครับ
ตุ้มก็ไปกับน้ำหมดปลาก็ไปกับน้ำหมดเลยครึ่งลำเรือเลยไปกันหมดเลยแต่ก็ยังดีชีวิตรอด
ไว้หมดเลย
ได้เรือกับชีวิตมาอย่างอื่นหมด หลานบอกโอ้โหป้าเสียดายจังเลยถ้าหนูถ่ายตอนนั้นได้นะตอนเรือคว่ำนะสงสัยเราจะได้ยอดคลิปเยอะพอดีนะมึงมัวแต่ไปห่วงยอดไลค์พอดีมึงตายก่อน อืม
อืม
แบบเราก็ไปเที่ยวอยู่ทางนั้นพอได้ยินนะแม่มันก็โทรด้วยร้องไห้ด้วย เอาหลานเล็กไปอีกคนนึงหลาน หลานชายอ่ะหลานเล็กๆเอาไปคนนึง ดีหลานไม่เป็นอะไร เออคนเราเนาะดวง ผีซ้ำด้ำพลอย แล้วนี่ก็เดี๋ยวไปซื้อเครื่องใหม่ไปซื้อตุ้มซื้อใหม่หมดทุกอย่างเลย ตุ้มก็ไม่ใช่ถูกนะลูกนึงเจ็ดร้อยอ่ะ ตุ้มอ่ะ แล้วก็เครื่องก็ประมาณหมื่นสาม ต้องไปซื้อใหม่หมดเลยอ่ะ น่าสงสารที่มันเอาได้ได้ชีวิตกลับมา
แต่เมื่อวานก่อนนะ
โอ้ย คนเราเนาะอะไรมันก็ไม่แน่นอน
ต้องใส่มะนาวไหมนะ
ไม่ใส่
พ่นลงมาตรงนี้ก็เสียงมันอยู่ในบ้าน แต่คนข้างบ้านเขาบอกว่า ยายเสียงอะไรบอก ถังน้ำมันข้นยายก็เปิดปลั๊กมันไม่มี
เนี่ยดูชุบซุปมะเขือป้าน้อยเนี่ย
เขาบอกว่า
น่ากินไหม
มันต้องมีคนอะ
ซุปมะเขือนะครับ
แทงแรงแล้วก็เปิด
มื้อนี้สิกินซุปมะเขือกับส้มตำ
ถังหมดสามตู้ไอ้ลูกเปิดมาไม่มีใครอยู่ก็
นี่นะครับ คนชิมของเรามีหลายคนนะครับ
จับก็ไปส่องมาหมด
อันนี้ได้ไหม นู่นชามแมวลูกนู้น
อ่ะลองชิมได้มึง เดี๋ยวคนให้เขาเข้ากัน
ดีว่ามีคนหันมาเปิด
ตูดโคกมันลึกเราซื้อโคกผิดไง
คนไปแล้ว
ยังไม่ได้ไปหน้าค่ายสักทีจะไปซื้อโคกใหม่โคกสำหรับไว้ตำส้มเนี่ย
โตนั่น
ตอนนี้เริ่มมีแรงแล้วป้าน้อยจะออกทำคลิปได้แล้ว
นี่นะครับ มื้อนี้จัดกันแบบเต็มคาราเบลนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับ ช่องป้าหลานชวนชิมนะครับผม
เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะคลิปกินเนาะคลิปนี้ลาไปก่อนจ้าหวัดดีจ้ะ
สวัสดีครับ